สวัสดีค่ะ สวัสดี ทุกๆท่านนะคะ มาร่วมตามหาหลักกิโล สวัสดีนะคะ
ทำไมไม่กินข้าวสักวันเลยอ่ะ
อะไรลูกตอนเช้าเหรอ
ใช่
กินเดี๋ยวแม่ก็กินครับ สวัสดีท่านผู้ชมหนึ่งท่านด้วยนะคะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีตอนเช้านะคะ สวัสดีท่านผู้ชมสองท่านด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ มาร่วมเดินทางนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับ กดไลค์นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะเนาะ คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะคะ บ้านนี้ก็เก็บชั่วโมงนะคะ บุญยังแสงทอง เอาคือหัวหล่อมาสั่นเนาะบัดนี้ คุณบุญยังแสงทอง คือหัวหล่อสั่น <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อ วันนี้บรรยากาศก็ค่อนข้าง อากาศดีนะคะ ฝนไม่ตก ครึ้มๆ ท้องฟ้าก็ครึ้มๆนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับกำลังใจ 6 ล้านดวงใจกับ1ไลค์1เลิฟนะคะ ยังคงตามหาหลักกิโลนะคะ หาหลักกิโลอยู่เด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ว่างกะ มาส่งกำลังใจให้ได้เนาะค่ะ ท้องฟ้าสดใสมากๆเลย
แสบตามาก
หือ แสบตามากเลยเหรอลูก
แม่อันนี้น้ำของเจเบเจเบเพิ่งกินไปเมื่อกี้
อ้าวเหรอ เมื่อกี้เลยเหรอ ไม่เป็นไรหรอก
ทำไมกินน้ำนี้ เจชอบน้ำมันนี้ พุลพัฒน์นะเจชอบพุลพัฒน์นะ
หมดยังนมอ่ะ
ให้คนหน่อยนะจ๊ะ แม่วันไหนจะเอาเข้าศูนย์อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน เขายังไม่โทรมาเลย
เขาลืมไปหรือเปล่า
5 คน 5 คนอยู่ในห้องส่ง คอมเมนต์เข้ามาได้เด้อ
เอโร
ไม่รู้ว่าช่องคอมเมนต์อยู่ได้ อ๋อ คอมเมนต์ได้อยู่ มีคนแอบอยู่ข้างบนด้วย เยอะเลย 8 คน
8 คนในห้องส่งเท่าไหร่
8 คนในห้องส่ง มีคนแอบอยู่ด้วยนะ
คนแอบกี่คน
คนแอบ 8 คนเลย
<coughs> สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีครับเขา
สวัสดีครับ ผมแจ็คแมคโครเหรอ <coughs> เจแปนวันนี้เอาแบงค์20ไปนะ
แม่
อะไรครับ
เขาไม่มีขาย20
ไม่ใช่ก็เดี๋ยวเขาทอนไงลูก
จะอยากได้แบงค์สิ
มันบ่มีเหรียญ10
5กับ5ก็ได้5 บาทก็ได้5 บาท5 บาท2เนี่ยก็พอ
ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับกำลังใจเด้อ
5 บวก 5เท่ากับ20ใช่ไหม
ลงมาทักทายกันได้นะคะ
แบงค์เท่าไหร่
แบงค์20แล้วก็เหรียญ10 2เหรียญ เอ้ยเหรียญ5 2เหรียญ
เย่ยังจะซื้อ เหรียญ5อย่างเดียว
ไม่งั้นก็เอาเหรียญไม่เอางั้นก็เอาแบงค์20ซื้อเขาแล้วก็เดี๋ยวเขาก็ทอนตังมาให้ สวัสดีค่ะพี่นาดา เลิฟ2ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ไม่ขอบคุณหรอก
ยังเก็บชั่วโมงอยู่ใช่ไหมคะพี่นาดา ยังเก็บชั่วโมงอยู่เนาะ <coughs> สู้ๆนะคะ เดี๋ยวก็จะได้แวะไปให้กำลังใจนะคะ เมื่อวานไปให้กำลังใจในคลิปแล้วเนาะเมื่อวาน
ชอบเช ปิดตูลูกตูลูกตู
ไปฟังเรื่องเล่าของพี่นาดาแล้วนะคะ
มันเป็นผีกลัว
<coughs> อันนี้ก็ยังเก็บชั่วโมงอยู่นะคะ3ล้านดวงใจกับ2ไลค์2เลิฟนะคะ
ยังไม่เก็บชั่วโมงเลย
เก็บชั่วโมง 4,000 ชั่วโมงอยู่เด้อ
โอ้โห
ตามหาหลักกิโลอยู่นะคะ
แค่เก็บ
พี่นาดาก็ขอบคุณมากค่ะนะคะ
6,000 เอง
ขอบคุณมากๆเช่นกันนะคะ จับไม้จับมือกันไปเรื่อยๆนะคะ จับไม้จับมือกันไปเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยว เราก็จะถึงเส้นชัย <chuckles>
เราก็จะถึงเส้นชัย
อาจจะยากหน่อยเนาะ อาจจะช้าหน่อย
ไม่อยากเกินความสามารถ
แต่ก็ไปเรื่อยๆนะคะ พี่ยังหาชั่วโมงอยู่ค่ะ โอเคได้เลยค่ะพี่นาดา เดี๋ยว แพทก็จะไปให้กำลังใจเนาะ พี่นาดาไลฟ์กี่โมงอะคะ มีช่วงเวลาไหมคะ แต่ว่าแพทอาจจะขึ้นไลฟ์สดไม่เป็นเวลาเท่าไหร่เนาะ มีช่วงเวลาไหมคะว่าไลฟ์กี่โมง เวลาเราไปให้กำลังใจใครเนาะ เวลาเขาเก็บชั่วโมงอยู่ เราก็ถ้าสะดวกนะคะ แนะนำให้ไปจอดให้เขาจนจบนะคะ ถ้าเรายังเก็บชั่วโมงอยู่เนาะ <coughs> มันก็จะได้ชั่วโมง มันก็จะได้ใจจากพี่ๆน้องๆนะคะ ที่เขาเก็บชั่วโมงอยู่เช่นกันเนาะ เขาก็จะมาให้กำลังใจเรานะคะ ครบจบชั่วโมงเนาะ ว่างตอนไหนก็ขึ้นค่ะ โอ้ ได้เลยเหมือนกันกับแพทเลย <chuckles> แพทก็ว่างตอนไหนแพทก็ขึ้นเลยนะคะ อันนี้ก็ไม่ได้ขึ้นไลฟ์สดนานแล้วนะคะ นานมากๆแล้ว ก็ เดี๋ยวต่อไปก็น่าจะขึ้นทุกวันนะคะ อาจจะขึ้นวันละ2ชั่วโมง 2ชั่วโมง แล้วก็วิ่งหาพี่ๆเนาะ วิ่งหาพี่ๆ วิ่งหากำลังใจนะคะ จะเอาบ้านนี้วิ่ง <coughs> ขอบคุณหลายๆเด้อพี่ๆเด้อ รอบนี้ก็น่าจะขึ้น2ชั่วโมงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ อาจจะไลฟ์ไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ เส้นทางที่ไปส่งลูกไปโรงเรียนนะคะ ท่านไหนที่แอบๆอยู่ด้านบนนะคะ ก็ฝากกดไลค์ให้หน่อยนะคะ <coughs> ฝากกดไลค์ให้หน่อยเนาะ ไปไหนกันคะน้อง ไปส่งลูกไปเรียนซัมเมอร์ค่ะ พี่นาดา ไปส่งลูกไปเรียนซัมเมอร์ค่ะ ไปรับไปส่งนะคะ เป็นบรรยากาศช่วงเช้าๆ อ้อ ไม่เช้าแล้ว 8 โมงแล้วเนาะ <coughs> วันนี้สายหน่อยนะคะ <coughs> เพราะว่าเรียน 8:30 เรียน 8:30 เดินขึ้นห้อง 8 โมงนะคะ วันนี้ก็ ชิลๆหน่อย เพราะว่าเหลืออีกไม่กี่วันก็จะจบคลาสแล้วนะคะ
2 วัน
อีกวันนี้กับพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เนาะ พรุ่งนี้ก็จบคลาสแล้ว แล้วก็รออีกทีเปิดเทอมใหญ่นะคะ ตอนเช้าๆก็ถ้าขึ้นไลฟ์สดเก็บชั่วโมงก็ ถ้าลูกปิดคลาสก็จบคลาสแล้วก็อาจจะได้ยินเสียงหน่อย <laughs> เดินทางปลอดภัยนะคะ ได้เลยค่ะพี่นาดาขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับกำลังใจดีๆนะคะ เดี๋ยวเห็นเด้งมาปุ๊บเดี๋ยวแพทก็จะไปให้กำลังใจเนาะอาจจะไปช้าหน่อยก็ไม่ว่ากันนะคะ <chuckles> อาจจะวิ่งไปช้าหน่อยก็อย่าเพิ่งว่ากันเด้อแต่ก็ไปนะคะไปแน่นอนแต่คลิปอะแพทไปดูจบแน่นอนนะคะดูจนจบเลยนะคะไปฟังเพลินเลยนะคะพี่นาดาเล่าแบบจนเพลินเลยนะคะจบทุกคลิปจบทุกม้วนจบทุกขั้นตอนเพราะว่ามันก็แป๊บเดียวเนาะประมาณ10บางที10กว่านาทีบางที9นาทีอย่างเงี้ยค่ะเพราะของเราเก็บชั่วโมงมันไม่มีโฆษณาเนาะแป๊บเดียวจบเปิดทิ้งไว้นะคะเปิดทิ้งไว้ให้เลยแต่ส่วนของแพทก็แพทคลิปยาวหน่อย1ชั่วโมงเพราะว่าเพื่อสะสมชั่วโมงกันไปเนาะเพื่อสะสมชั่วโมงกันไปเออได้5ได้10ก็สะสมกันไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวสักวันหนึ่งก็จะครบ4,000ชั่วโมงเองเนาะไม่เป็นไรจ้ะน้องนะคะ <coughs> ขอบคุณมากๆเลยนะคะ7ล้านดวงใจกับ2ไลก์2เลิฟนะคะขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะที่มาอยู่เป็นกำลังแรงใจให้ในมื้อไลฟ์สดนะคะเก็บชั่วโมงตอนนี้ก็ได้15นาทีแล้วนะคะก็ไลฟ์ไปเรื่อยๆนะคะอาจจะ2ชั่วโมงนะคะจะไปไลฟ์ต่อพูดคุยต่อที่บ้านนะคะถ้าเกิดพี่ๆท่านไหนสะดวกก็จอดฟังได้นะคะจอดฟังเป็นกำลังใจให้ได้นะคะก็อาจจะไลฟ์ไปเรื่อยๆเนาะ 2ชั่วโมงสู้ๆสู้ๆพี่นาดาบอกได้เลยค่ะพี่นาดาขึ้นทีละกี่ชั่วโมงอะคะทีละ1หรือ2ชั่วโมงหรือว่าไลฟ์แบบซอดแจ้ง <coughs> ถ้าขึ้นยาวๆแพทก็ไม่ค่อยไหวนะคะ เต็มที่ได้สุดก็2 ชั่วโมง <laughs> ขึ้นแบบยาวๆเหมือนคนอื่นเขาไม่ไหวเพราะว่า มันก็ต้องแบบว่าเราก็วิ่งหาเพื่อนด้วยเนาะ วิ่งหาเพื่อน <coughs> ลำพังอะจะขึ้นไลฟ์ตลอดเลยอะขึ้นได้นะขึ้นได้แต่ ทีเนี้ย ทีเนี้ยเราขึ้นไปอะมันไม่มีใครเข้ามาดูเนาะมันไม่มีใครเข้ามาดูเราจะไลฟ์ไปเพื่ออะไรใช่ไหมคะ เราก็ต้องไปให้กำลังใจคนที่เขามาให้กำลังใจเราด้วยเนาะ อืมถ้าเกิดเราไม่ไปให้กำลังใจเขาเขาก็ไม่มาให้กำลังใจเรา นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ <coughs> ใจวัดใจกันนะคะ ใจวัดใจกันเสียงอาจจะแหบแหบๆแห้งๆหน่อยนะคะ เนื่องด้วยแพทไม่สบายนะคะ